คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณเซเว่นได้เป็นที่เรียบร้อย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเซเว่น
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีไหมเนี่ย
แล้วก็ สวัสดีทีมงานด้วยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับ
อ่าสบายดีไห็ม
ก เพิ่งเพิ่งจะหายครับเพิ่งจะหายหายไข้หายป่วย
เออ ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคนป่วยกันเยอะมาก ผมก็ป่วย
ใช่
เออ นะครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นมาหน่อยครับ
โอเค โอเค หายไวๆนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม มา เราคุยกันล่าสุดนู่นเลยครับ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนู่นเลย หลายเดือนอยู่นะ
ครับผม คิดถึงอยู่พี่
เออ นะฮะ แต่ครั้งนี้คุณเซเว่นมาพร้อมกับเรื่องที่รุ่นน้องเนี่ยเล่าให้ฟัง
ครับผม
หลังจากที่รุ่นน้องคนนี้ไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่พอรู้ความจริงนี่
อืม
ฝังใจ
เออครับเออก็ไม่ไม่เชิงตกหลุมรักครับไปไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม อ่า พี่ พี่รักหนูไหม เป็นยังไงเรื่องนี้คุณเซเว่น
ครับผม ครับเอ่อก่อนอื่นก็เช็คสัญญาณครับเป็นไงบ้างพี่เสียงชัดไหมครับ
ชัดเจนแจ่มแจ๋วถูก
ชัดเจนนะ โอเคครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเดี๋ยวผมจะออกตัวก่อนครับผมไม่ใช่โบโซตามมานะครับ
อืม คนละคน คนละคน
<laughs> มีโอ้โหผมแบบเยอะมากเลยคอมเมนต์แบบโบโซโบโซผมบอกไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะฮะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าคนละคนกัน อันนี้คุณเซเว่นก๋วยเตี๋ยวไก่
ครับผม <laughs>
เออ
อ่าเดี๋ยวออกตัวก่อนว่าวันนี้ผมอาจจะแบบมีไอบ้างเดี๋ยวจะรำคาญกัน
ไม่เป็นไร
ผมก็จิบน้ำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ไม่เป็นไรเลย
ครับ
ครับ
อ่าเรื่องนี้ก็ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีช่วงปีหกศูนย์นะครับ
อืม
อ่ามันมีน้องอยู่คนหนึ่งไอ้น้องน้องชื่อปอนเนี่ยแหละมันก็ส่งเรื่องมาให้ผมว่าย้อนกลับไปปีประมาณหกศูนย์นะครับตอนนั้นก็
ครับ
อายุเข้าเป็นเทศเบญจเพสพอดีอายุยี่สิบห้าพอดีอะครับ
อืม
ก็แต่น้องมันบอกว่ามันไม่ได้เชื่ออะไรเลยนะเพราะว่าตอนมันอายุยี่สิบห้าเนี่ย ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรเลยตอนนั้นในตอนนั้นนะนะครับ
อืมอืม อืม
มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเบญจเพสแล้วมันจะมีเรื่องไม่ดีหรือเรื่องอะไรยังไง
อืม
ก็จนมาอยู่วันหนึ่งอะครับ <coughs> ก็ ไอ้น้องปอนเนี่ยก็ไปเที่ยวเที่ยวที่หนึ่งแล้วกันสถานบันเทิงที่หนึ่งครับ
ครับ
อ่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
อืม
แล้วก็ก็นั่งดื่มนั่งกินกันนะนะตามภาษากับเพื่อนๆนะฮะ
อืม
จนกินไปจนถึงร้านใกล้ปิดนะครับ
ครับ
มันก็เห็นน้องผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะครับ นั่งอยู่คนเดียว
อืม
นั่งนั่งกินนั่งดื่มอยู่คนเดียวทำแบบดูท่าทางเหมือนจะแบบว่า เฉยๆแบบไม่ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับเพลงที่เปิดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
นั่งกินอยู่คนเดียว ไอ้น้องปอนเนี่ยมันก็งงว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงมากินคนเดียวแล้วก็ ไม่มีใครมาแบบมาขอชนแก้วเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่มีใครมาจีบเลย
อืม
ด้วยความแบบตอนนั้นวัยกำลังว้าวุ่นนะฮะ อ่าน้องปอนเนี่ยก็เลยอ่ะเข้าไปทำความรู้จักซะหน่อย
ครับ
เข้าไปคุยเข้าไปทำความรู้จักกับน้องเนี่ยนะฮะ อ่าน้องคนนี้ก็เลย บอกว่าชื่อเมย์นะครับก็ถามไถ่ถามอะไรกันถามชื่อถาม อะไรทั่วไปเนี่ย <coughs> น้องคนนี้ชื่อเมย์
อืม
ก็แต่ว่าน้องคนเนี้ยปอนบอกว่าลักษณะของเขาจะเป็นแบบพูดน้อยอะครับ
ครับ
ถามคำตอบคำแบบไม่ค่อยคุยเก่งไม่ค่อย friendly อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ก็คุยกันไปนะครับสักพักหนึ่งปอนก็มานั่งโต๊ะมานั่งโต๊ะกับเพื่อนเหมือนเดิม
อืม
ทีเนี้ยพอถึงตอนที่ อ่าที่ร้านอาหารปิดแล้วนะครับ
อืม
ก็แยกย้ายแล้ว <coughs> ปอนเนี่ยก็ขอตัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอ ขอตัวก่อนนะเว้ยอะไรเงี้ยขอแยกกับเพื่อนนะครับ
ครับ
เพื่อเพื่อจะไปหาน้องคนนี้แหละ น้องปอนปอนมันก็เลยเดินไปหาน้องคนนี้นะครับนัดกันแล้วเรียบร้อยเจอกัน
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปส่งน้องเนี่ยที่ห้องพัก ทีนี้ก็ ระหว่างไปนะครับก็ น้องปอนปอนบอกว่าที่พักของน้องอ่ะพอดีมันไม่ได้ไกลจากจากไอ้ร้านมาก
อืม
ก็ขับรถไปส่ง แต่ว่าไอ้ทางเข้าเอาไอ้อพาร์ตเมนต์ของน้องเขาเนี่ย
อืม
มันลึกมากเลยแล้วก็รู้สึกมันเปลี่ยวๆไอ้ปอนมันก็เลยคิดในใจนะครับว่า จะโดนหลอกมาเชือดคอหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับครับ
ในใจก็คิดอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ขับเข้าไประหว่างขับเข้าไป เอ่อพอตอนนั้นบอลบอกว่าใกล้ๆจะถึง อพาร์ตเมนต์เนี่ย
ครับ
ไอ้น้องเมย์เนี่ยอยู่ดีๆก็เหมือนพี่แจ็คเคยเห็นคนที่แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็นึกเหมือนนึกอะไรเรื่องตลกๆขึ้นมาเรื่องหนึ่งอะในหัว
อืมอืม
แล้วก็หัวเราะออกมา
อืม
ไอ้น้องน้องเมย์เนี่ยมันก็หัวเราะออกมาแบบอยู่ดีก็หัวเราะออกมาอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ปอนมันก็ตกใจเอ้ยหัวเราะอะไรวะเนี่ย
เออเออ
แบบ เมาหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
อืม
หัวเราะแบบในลำคอ
อืม
แบบ ปอนก็โอเคก็ขับรถเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ปอนบอกว่าอพาร์ตเมนต์แบบ ลักษณะแบบ คือไม่น่าอยู่อ่ะดูโทรมดูเก่าดูแบบ
อืม
เฮ้ยแบบทำไมมัน
อืม
ดูแบบน่ากลัวจังอะไรเงี้ยแล้ววังเวงมากนะครับอพาร์ตเมนต์
ครับ
หลังจากนั้นก็พออะไรเสร็จเรียบร้อยก็เดินขึ้นห้องนะครับ
อืม
ตึกเนี่ยเป็นตึกลักษณะห้าชั้นนะครับ แล้วน้องเมย์เนี่ยเขาอยู่ชั้นบนสุดเลยชั้นห้า
ครับ
ก็ระหว่างที่เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปนะปอนมันก็บอกว่า แบบบรรยากาศมันวังเวงแบบไม่มีเสียงคนเหมือนพักอาศัยอยู่เลยอะ
อืม
ตอนนั้นเวลาประมาณสักตีหนึ่งละตีหนึ่งกว่าๆนะครับ พอขึ้นไป อ่าไปถึงประมาณชั้นชั้นห้าที่จะเดินไปห้องห้องน้องเมย์เนี่ย
ครับ
ปอนบอกว่า เกือบตัดสินใจกลับถอยหลังแล้วอะ
อืม
เพราะว่ามัน มันเป็นตามรูปที่ผมส่งให้ให้ดูครับแต่แต่ว่าอันนี้คือไม่ไม่ออกอากาศนะครับ
อืม อ่าอ่า
ให้พี่แจ็คดูว่าบรรยากาศตอนที่จะเดินเข้าไปในห้องน้องเมย์เนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
ก็จะเป็นตามตามรูปที่เห็น
โอ้โหตึก <laughs> เออเอออันนึกออกอืมอืม
เออ ไอ้น้องปอนมันก็เลยถ่ายไว้อะครับว่าเฮ้ยทางเดินเข้าไปมันมันน่ากลัวจังวะอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืม โอ้ อืม
แล้วทีเนี้ยก็เลยอ่ะไหนๆก็มาแล้วตัดสินใจว่า เอายังไงก็มาถึงนี่แล้วก็ต้องไปอ่ะต้องไปให้สุดอ่ะ
ครับ
ลุยต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เดินเข้าไปเดินเดินตามน้องเมย์ไปนะครับ แล้วห้องจะเป็นห้องสุดท้ายริมสุดเลยฮะของตึก
อืม อืม
ปอนบอกว่าน้องเมย์ก็เปิดประตู น้องเมย์เดินเข้าไปปุ๊บไอ้ปอนกำลังจะเดินเข้าไปในห้องนะครับเดินตามเข้าไปมันบอกว่าโหสิ่งสิ่งแรกที่กระทบหน้าเลยคือกลิ่น
ครับ อืม
กลิ่นมันเหม็นแบบ เหม็นลักษณะเหมือน
อ่า
ซากซากสัตว์ตายอะครับ
อ่า อ่า
แต่คือตายมาสักนานแล้วแหละแล้วก็มันมีกลิ่นแบบ
ครับ
มีกลิ่นยังติดอยู่อะไรเงี้ยครับบางๆทีเนี้ย <coughs> ก็เข้าไปก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็ดูมองรอบห้อง
อืมอืม
ดูเหมือนห้องลักษณะเป็นห้องแบบ สาวโสดอะ
อืมอืม
ไม่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ในชั่วโมงนั้นอะคือด้วยความเป็นผู้ชายมากับผู้หญิงอะนะครับ
อืม
มันก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากก็ทำทำเหมือนปกติไป พอมาถึงปุ๊บก็นั่งคุยกันนั่งอะไรกันสักพักหนึ่งอะนะครับ ก็เลยรู้ว่าน้องเมย์เนี่ยไม่ใช่คนไทย
อืม ครับ
เป็นเป็นเป็นชาวเพื่อนบ้านเราเนี่ยฮะ
ครับ
ก็มาทำงานอยู่ในไทยเนี่ยนานมากแล้ว แล้วก็เคยมีแฟนคนบ้านเดียวกันนะครับอยู่
อืม
ตอนนี้ <coughs> น้องเมย์บอกว่าแฟนเขาไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ครับ
อืม แต่ไม่รู้ไปด้วยสาเหตุอะไรนะครับว่าทะเลาะกันเลิกกันหรือว่าตายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถามลงลงรายละเอียด
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาจนถึงดึกนะครับ ก็ ก็ในคืนนั้นก็คือน้องปอนมันก็บอกว่ามันก็มีสัมพันธ์กันกับน้องอะนะ
อืม
แต่ว่าคืนนั้นอ่ะปอนมันบอกว่า ต้องกลับต้องกลับประมาณสักตีห้าครึ่งก็เลยขอตัวกลับ
อืม
อ่าก็ระหว่างลงบันไดมานะครับประมาณตีห้าครึ่งลงบันไดมามาถึงชั้นสี่เนี่ย
อืม
มันบอกว่าเจอกับคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ครับ
เหมือนแต่งตัวเหมือนจะออกไปขายของเงี้ยนะฮะ
อืม
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็ทำท่าตกใจนะว่าเฮ้ยแปลกใจว่าเฮ้ย มีคนเดินลงมาจากข้างบนด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ
ครับ ครับ
แต่ปอนมันก็ยังไม่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับว่าอ๋อสงสัยเขาก็คงตกใจที่เราเดินลงมาดึกๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยผ่านไปนะครับ แต่หลังจากนั้นมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ก็น้องปอนก็ นัดเจอกับน้องอีก
อืมอืม
ทีก็ไปนั่งกินนั่งกินนั่งดื่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พาไป
อืม
แต่รอบนี้ปอนมันบอกว่าใจมันอยากจะพาไปโรงแรมมากกว่าไม่อยากพาไปห้องแล้ว
อืม
ไม่อยากจะไปที่ห้องน้องเมย์เนี่ย แต่น้องเมย์ก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมไปโรงแรมอยากจะกลับห้อง
อืม
อยากไปที่ห้องมากกว่า <coughs> ไอปอนก็เลยยอมนะครับว่าโอเค ไปก็ไป
ครับ
ก็ไปห้องนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คืนนั้นก็ คุยอะไรทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยก็นอนนะครับ พอนอนไปสักพักหนึ่ง
อืม
บอกว่า มองออกไปตรงระเบียงนะครับ ระเบียงนี่จะตรงกับปลายเท้าพอดีเลยที่นอนเขาจะเป็นที่นอนลักษณะแบบวางกับพื้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ บอกว่ามองไปที่ระเบียงนะครับ
อืม
เห็นเป็นลักษณะเหมือนเงาดำที่ที่ดำกว่าความมืดอะครับ
อืมอืมอืม
มันเหมือนแกว่งไปแกว่งมาตรงระเบียงนะครับ
อืม
ตอนแรกปอนมันก็นึกว่าเป็นเสื้อผ้าที่แบบซักผ้าแล้วแขวนไว้ แต่พอสายตามันปรับโฟกัสได้นะครับ
ครับ
มันบอกเป็นร่างของผู้หญิงนะครับ
อ่า
ห้อยอยู่ครับห้อยแขวนคออยู่
อืมอืม
แล้วก็ร่างก็แกว่งไปแกว่งมานะครับ
ครับ
เอ่อตอนนั้นปอนบอกว่า มันตกใจแล้วตามันก็เบิกโพลงแล้ว
อืม
ระหว่างที่มองอยู่อ่ะไอ้ร่างนั้นอ่ะมันตกลงมาครับ
ครับ
แผะดังเพะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่มันบอกว่าหัวยังติดอยู่ที่เชือกอยู่เลย
เอ้ยอืม
แต่ตัวตกลงมาแล้ว
ครับ
มันก็เลยตกใจทีนี้ไอ้ร่างนั้นน่ะ ก็คานคานเข้ามาหามันนะครับ
อืม
แล้วมันก็สะดุ้งตื่น
ครับ
มันบอกมันฝัน
อืม
แต่ว่ามันบอกว่าฝันแล้วมันเหมือนจริงมากมันเลยแบบเหงื่อนี่แตกแบบ
อืม
เยอะมากมันบอกว่าตกใจมาก
ครับ
แล้วก็หันไปมองน้องเมย์นะครับว่านอนอยู่ไหมน้องเมย์ไม่อยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
มันก็ตกใจใหญ่ทีนี้เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
อ่า อ่า
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเอ่อกดน้ำ
เอออ๋ออ๋อ
ในห้องน้ำอ๋อ น้องเมย์อยู่ในห้องน้ำก็เลยแบบว่ามันก็โอเค
ครับ
ทีเนี้ยตอนนั้นมันก็ตีสี่กว่าแล้ว น้องเมย์ออกมาจากห้องน้ำมันก็เลยบอกเฮ้ยงั้นพี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ทีเนี้ยหลังจากกลับมาวันนั้นนะครับ
ครับ
บอลมันคิดคิดกับตัวเองเลยว่าเฮ้ยเราคงคงต้องเลิกคุยกับน้องคนนี้แล้วอะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบแปลกๆยังไงไม่รู้อะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าถัดมาจากนั้นอาทิตย์เดียวอ่ะ
อืม
มันบอกว่าไม่รู้อะไรโดนใจมันบอกว่ามันคิดถึงน้องเมย์ตลอดเลยอยากจะไปเจอ
ครับ ครับ
อยากจะไปหาอะไรเงี้ย ทีนี้พอวันนั้นมันก็ตัดสินใจอ่ะไปหาน้องเมย์ที่ที่อพาร์ตเมนต์เลย
อืมอืม
ไม่ได้นัดเจอกันที่เที่ยวแล้ว
อืม
ก็ไปก็ซื้อข้าวซื้ออะไรไปกินนะครับกะจะขึ้นไปหาน้องเมย์
ครับ
ก็ไปกิน ตอนนั้นมันบอกประมาณสามทุ่มกว่ายังพอมีคนพักอาศัยอยู่ด้านล่างอะนะที่เขายังใช้ชีวิต
อืมอืม
ประจำวันอยู่นะ
อืม
ตอนบอกระหว่างเดินขึ้นตึกนะครับเดินขึ้นไปมีคนแบบมองมันแบบลักษณะแปลกๆนะครับ
อืม
เหมือนไม่ค่อยคุ้นหน้าว่าเฮ้ยไอ้คนนี้มันมายังไงวะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ปอนมันก็ไม่ได้สนใจนะครับก็เดินขึ้นไป ไปหาน้องเมย์ คืนนั้นก็ กินข้าวกันคุยกัน ปกตินะครับ ก็นั่งคุยนั่งอะไรไปอยู่
อืม
น้องเมย์ก็พูดพูดกับไอ้ปอนว่า พี่รักหนูไหม
อืม
ปอนมันก็มันก็ตกใจนะครับว่าเพราะว่าเราเพิ่งเจอกันเองอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อยู่ดีมาถามว่ารักหนูไหม
ครับ
แต่ว่าปอนบอกว่าน้ำเสียงของน้องเนี่ยแบบจริงจังมากเลยตอนนั้น
อืม
พี่รักหนูไหม ปอนบอลก็ จะตอบยังไงดีว่า
อืมอืม
มันก็แบบ แต่ว่าตอนนั้นนะมันอยากทำให้น้องเขาสบายใจนะครับ
อืม
มันก็ตอบไปบอกว่ารักสิไม่รักจะมาอยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ย
ครับ
น้องเมย์ก็ ถ้าหนูไม่สวยอ่ะพี่ยังจะรักหนูอยู่เปล่า
อืม
อะไรเงี้ย ปอนมันก็ก็รักสิอะไรเงี้ยบอกรักน้องเมย์ไปนะให้เขาสบายใจนะครับ
ครับพูดไปงั้นอ่ะ
พูดไปอย่างนั้นแหละรับปากไปอย่างนั้นแหละครับ
อืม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 
เอ่อต้องบอกลักษณะห้องน้องเมย์ก่อน เขาไอปอนบอกว่าห้องน้องเมย์เนี่ยมันเป็นเป็นห้องที่แบบ ไฟสลัวมากเลยไม่รู้เป็นไร
ครับ
ทำไมไม่ไม่ติดไฟให้มันสว่างสว่างแล้วก็
อืม
ให้มันดูแบบห้องสะอาดสะอ้านหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
สักพักหนึ่ง พอหันไปหาน้องเมย์นะกำลังคุยกันน้องเมย์บอกว่าแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ยังจะรักหนูอยู่เปล่า
อืม
แล้วก็ปอนบอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือไอ้รูปร่างน้องเมย์เนี่ยมันค่อยๆแบบเปลี่ยนนะครับหน้าเริ่มบวม
อืมอืม
อืดเริ่มอืดตัวนี่ก็เริ่มบวม
อืม อืม
เหมือนศพอะครับ
ครับ
แล้วก็ตาถลนออกมาจากเบ้าเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ปอนบอกว่า ร้องได้คำเดียวครับบอกเฮ้ย
อ่า อ่า
แล้วก็หลับไปเลย
ครับ
มันบอกว่าเวลาผ่านไปนานไม่รู้เท่าไหร่ครับแต่รู้ว่ามีแดดออกแล้วตอนนั้นน่ะ
อ่า
มันตื่นมา มันก็หลอนทีนี้
อ่า
ทำตัวไม่ถูกแล้วจะออกห้องยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ไอ้น้องเมย์ก็ไม่อยู่แล้วตอนนั้น อยู่คนเดียวในห้อง
อ่า
ทีเนี้ยสิ่งที่มันทำได้คือตั้งสติแล้วก็มองไปรอบๆห้องมันบอกว่าโอ้โหสภาพห้องแบบ เหมือนห้องแบบเป็นห้องร้างอ่ะ
ครับ
มันบอกมีแต่ฝุ่นที่นอนก็มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็มันก็เลยรีบวิ่งไปที่ประตูนะครับเพื่อจะไปเปิด
อา อา
พอเปิดไอ้บิดลูกบิดเสร็จมันกระแทกออกไปเนี่ยมันเหมือนมีเป็นแม่กุญแจล็อกจากด้านนอกไว้
เฮ้ยเหมือนมันเรื่องคุ้นๆจังเลยอะ
เออมันบอกว่า
เออเออ
ล็อกล็อกจากด้านนอกมันก็ตกใจทีนี้มันก็ทุบใหญ่เลย
เออ เออ
พอมันทุบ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 ประตูเสร็จ
เออ
มันก็ตะโกนร้องอะนะครับว่าให้ช่วยคนช่วยอ่ะ
ครับ
จนมันคิดได้ว่าเออตรงระเบียงอ่ะมันเป็นตะแกรงแบบ
เออ
ตะแกรงแบบแค่กันไว้เฉยไง
เออ
มันก็ตะโกนจากชั้นห้านะครับตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยจนคนอ่ะเขาเห็นไง
ครับ อา
คนข้างล่างเขาได้ยินเสียงเขามองขึ้นมาเขาเห็น
อา
พอเขาเห็นเสร็จเขาว่าเฮ้ย มีคนได้ไงวะอะไรเงี้ยเขาก็ไปบอกรปภนะครับ
อา
ทีนี้วุ่นวายเลยก็เขาขึ้นมาพังแม่กุญแจเลย
เออ ครับ
ปอนก็วิ่งทะลุออกมาเลยทีนี้ พอพังแม่กุญแจเสร็จปอนวิ่งทะลุเขาก็ช่วยกันจับนะครับว่า
อืม
คุณมาอยู่ในห้องนี้ได้ไงอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ตั้งแบบตั้งสติก็ลงมาข้างล่างกันนะครับลากลงมาข้างล่าง
อา อาอา
ก็มาคุยกันจนมันแบบ เริ่มมีสติมันก็เล่าเรื่อง ที่มันแบบต่างๆให้ฟังนะครับว่ามาอย่างนี้อย่างนี้
อา อา ครับ
เนี่ยยังเห็นยังเห็นคนอยู่เลยเมื่อคืนอะไรเงี้ยที่ผมมาอะไรเงี้ย
อาอา
ข้างล่างก็เห็นผมอะไรเงี้ย คือมันมันกลัวว่ามันจะโดนว่าเป็นขโมยมากกว่านะตอนนั้น
ครับครับครับ
แต่เขาอะคิดว่าเอ้ยมันคือเข้าไปได้ยังไงวะห้องนี้
อืมอืม
แล้วอยู่ดีๆอ่ะกำลังนั่งระหว่างแบบกำลังล้อมๆกันอยู่นะครับ
อา
บอกมีมีคนหนึ่งอ่ะเดินมาท่านไงฉันว่าแล้ว
อา
ฉันเห็นเดินลงมาจากชั้นห้าวันนั้นฉันยังตกใจอยู่เลย
ครับ
เออเพราะชั้นห้าเนี่ยมันไม่มีคนอยู่เลยมันปิดตาย
อา
มันเป็นชั้นล้างไง
อา
เพราะว่า ไอ้รปภก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออไอ้ ห้องนั้นอ่ะเคยมีผู้หญิงคนนึงอาศัยอยู่กับแฟน
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทะเลาะกัน
อา
ทีเนี้ยแฟนเขาก็ไปเลย หนีออกไปผู้ชายก็หายตัวไปเลยนะครับ
อา ครับ
ไม่เคยเห็นอีกเลย แล้วถัดมาอีกอีกประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆเนี่ย ข้างห้องอ่ะได้กลิ่นเหม็นได้กลิ่นเหม็นมาจากตรงระเบียงนะครับ
อา อา
ว่าห้องนี้เหม็นเอ้ยเหม็นมากเลยแบบ
ครับ
ก็เลยให้รปภขึ้นไปดูนะครับตรวจดูพอเปิดห้องไปก็เจอร่างน้องอ่ะ
อา อา
คือร่างอ่ะตัวตัวเนี่ยส่วนตัวเนี่ยหล่นลงมาจากพื้นกับพื้นแล้ว
ครับ
แต่หัวเนี่ยยังค้าคาอยู่ที่เชือกนะครับ
อืมอืม
ที่แขวนอยู่
ครับ
หลังชั้นหลังจากนั้นไอ้เขาบอกว่าชั้นห้ามันก็เริ่มทยอยออกย้ายออกแล้วก็
อืม
อ่าบางคนก็ย้ายตึกบ้างอะไรเงี้ยย้ายย้ายชั้นบ้าง
อาอา ครับ
จนจนจนเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยถ้างั้นชั้นห้าคงปิดไปเลยดีกว่า
อืม
แบบไม่ไม่ต้องแบบคนเช่าแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ ทีเนี้ยมันก็ น้องปอนมันก็เลยแบบว่าสติแบบ สติแตกเลยอ่ะ
อ่า
ก็เลยไปบวช
อ่า
คือคือเหมือนกลายเป็นคนแบบว่าพูดแบบ ไม่ค่อยแบบรู้เรื่องอะครับพูดแบบขัดขัดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยต้องไปบวชแล้วก็ ทีนี้กลายเป็นคนกลัวการไปนอนที่อื่นเลยฮะ
อืม
ไปนอนโรงแรมหรือไปนอนไหนเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนนอนหรือว่า เอ่อ แบบคืออยู่คนเดียวไม่ได้อะถ้าไปนอนที่อื่นต้องมีคนนอนด้วยตลอดต้องเปิดไฟตลอด
ครับ ครับ อืมอืม อืม
แล้วก็รูปตึกแล้วก็ห้องของน้องเขาอะไอ้ชั้นชั้นห้าผมส่งให้พี่แจ็คดูแล้ว
ครับ ครับครับ
คือริมสุดนั่นเลยฮะ
เห็นละ
ห้องนั้นเลย
เออตึกเก่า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 ที่ผมบอกว่าคุ้นๆเมื่อกี้มันไม่ใช่
อืม
คนโทรมาเล่าไม่ไม่ใช่ผมเคยฟังเรื่องนี้นะแต่เหมือนมีคนเคยโทรมาเล่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เดียวกันหรือเปล่า แต่เหตุการณ์อะมันคล้ายกันคุณเซเว่นคุณผู้ชมผู้ฟังครับอย่างนี้แหละแล้วปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นว่าห้องมันร้าง ร้างเสร็จปุ๊บจะออกไปจากห้องออกไม่ได้ประตูล็อก
ครับ
มันมันแบบผมก็เลยแบบเฮ้ย คือเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นแบบนี้ นะครับแต่มันเหตุการณ์คล้ายๆกัน ไปนอนด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน เออแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่า แต่เหตุการณ์ที่เขาเคยโทรมาเล่าน่าจะเป็นการนัดผ่านแอปป่ะ ใน The Ghost นี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เนื้อเรื่อง
ไม่แน่ใจ
อ่าเส้นเรื่องคล้ายๆกันแต่วิธีการเริ่มต้นการเจอแล้วก็การปรากฏตัวกัน คนละอย่างกันแต่มี
ครับ
จุดจบเหมือนกันคือจุดจบของเรื่องคือ ตื่นมาในห้องที่ล็อกอยู่แล้วเป็นห้องร้าง
ถ้าเป็นที่เดียวกันนี่แจ็คพอตเลย
เออ โอ้ก็ใช่อะสิถึงบอกว่าถ้าเป็นที่เดียวกันนี่คือ แจ็คพอตเลยนะ
โอ้
ถ้าเราลองวิเคราะห์เล่นๆคิดเล่นๆว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องเดียวกันเป็นสถานที่เดียวกันกับก่อนหน้านี้ที่คนเคยโทรมาเล่าผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าเธอคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ณตอนนั้นน่ะ กำลังหาใครสักคนหนึ่ง
ครับ
เออกำลังหาใครสักคนหนึ่งที่ ที่แบบอยากจะมาอยู่ด้วยอ่ะอยากจะหาคนจริงใจอยากจะเอออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ไง
อืม โอ้ผมผมเอาบอกตรงๆนะผมเห็นทางเดินเข้าห้องผมก็ไม่ผมก็ลงแล้วเป็นผมอะ
เออ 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 โอ้โห โอ้โห
ผมเห็นแล้วผมยังสยองเลยผมเฮ้ยมันกล้าเดินเข้าไปได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
เอาแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องทางเดินเข้าห้องหรอกเอาแค่เห็นตึกนี่ก็พังงะแล้วนะเอาจริงๆเอาพูดตรงตรงๆอ่ะ
ใช่ผมผมเห็นแบบโอ้ย
เออ เออ
มันแบบไม่น่าไม่น่าจะเดินเข้าไปต่อแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมเห็นรูปผมยังตกใจ
ครับ
และไอ้รูปตึกเนี่ยน้องปอนมันเพิ่งไปถ่ายมาไม่นานนี่เองนะ
เออเหรอ
มันบอกว่ามันมันจะไปถ่ายเพื่อให้ผมมาเล่าเล่าให้ฟังเนี่ยประกอบว่าเออเนี่ยห้องนี้แหละที่มันเจออะไรเงี้ย
อืม เนี่ยเออใช่เรื่อง
อืมผมก็บอกโหน่าสยองจริง
คุณผู้ชมผู้ฟังครับลองย้อนกลับไปฟังเรื่องจ่าบอส เรื่องนัดผ่านแอป คุณเซเว่น
โอ้ ครับ
เออ
เหมือนเคยเคยฟังอยู่
ใช่ป่ะผมว่ามันคล้ายๆกันว่าพอตื่นขึ้นมาปุ๊บห้องมันล็อก
ครับ
พอห้องมันล็อกผมก็เมื่อกี้แค่แวบเข้ามาในหัวว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกันเลยว่ะ
อืม
เออแต่อันนั้นน่ะ
ถ้าเป็นที่เดียวกันเนี่ยอืม
แต่อันนั้นเขาก็อธิบายนะอธิบายลักษณะของตึกแต่ไม่แน่ใจเรื่องรูปไม่น่าจะมีแต่อันเนี้ยพอเห็นรูปปุ๊บแบบ
อ่า
หู
สยองอะเห็นตึกก็สยอง
โอ้เก่าจริงเก่าจริงแล้วก็ดูข้างในมันดูมืดมืดนี่นี่ถ่ายตอนกลางคืนเหรอ ไอ้ไอ้ทางเดินข้างในอ่ะ
ใช่ครับถ่ายประมาณ อ๋อตอนนั้นเลยตอนที่มันเดินขึ้นไปกับน้องเขาเลยครับมันบอกมัน
โอ้โห
มันเดินตามเสร็จมันก็เลยมันเห็นน่ากลัวมันเลยถ่ายเก็บไว้ก่อนรูปนี้
โอ้โหโคตรมืดเลยแทบจะไม่มีไฟเลยมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ผมยังคิดเลยมันกล้าเดินเข้าไปได้ไงผมแบบ
ก็ใช่อะดีเดินแบบสมมุติว่าไม่เจอผีหรอก เจอเป็นนกต่อขึ้นมาเนี่ยทำยังไงเนี่ยอาจริงๆถูกป่ะอันตรายมากเลยนะ
ใช่ครับ ผมบอกโหเห็นทางเดินผม้ไม่กล้าเดินนะเป็นผม้
โอ โอ
ผมก็ต้องบอกว่าน้องขอกลับก่อน
แล้วก็เอาเอาจากรูปตึกที่ถ่ายมาตอนกลางคืนเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีห้องไหนเปิดไฟเลยเอาจริงๆ
ชั้นห้าคือปิดครับชั้นหน้าชั้นห้านี่คือปิดตายไปเลยฮะชั้นชั้นล้างเลยครับ
โอ้โห เห็นป่ะเหมือนเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอ่ะคุณผู้ชมผู้ฟังลองมีเวลานะลองลองย้อนกลับไปฟังนะ อ่าลองย้อนกลับไปฟังเรื่องนัดผ่านแอป จากบอสแล้วก็ลองเอามาฟังเรื่องนี้ดู มันใกล้เคียงกันหรือเปล่า เออแต่แบบถ้าสมมุติว่าทั้งสองเรื่องเนี้ย เกิดขึ้นในสถานที่เดียวกันนะโห เออเหมือนบ้านที่ คุณเตย กับคุณติงลี่โทรมาเล่าอ่ะ
ใช่โหวันนั้นผมฟังอยู่
เออ
โหผีมันแบบมันยังอยู่อีกวะเนี่ยอะไรเงี้ยนานแล้วนะ
เออ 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 เออเออเออ
ผมยังคิดอยู่ในใจเอ้ยเราอยากจะไปหาบ้านหลังนั้นไปลองเช่าดู
นะครับ ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่น่ามีแล้ว
นึกว่าอยู่
เออนะครับโอเคคุณเซเว่นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของพี่พี่รักหนูไหมขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันคุณเซเว่น
ยินดีมากเลยครับพี่แจ็คครับ
อ่านะฮะแล้วก็
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยพี่ไม่ได้เจอกันเลยครับ
เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันแล้วก็ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ครับ เอ่อยังดำเนินกิจการเหมือนเดิมครับ
อือหืออยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ
อ่าอยู่
ป้ายยานี่ป้ายยาหน่อยนี่ป้ายยาหน่อย
เดี๋ยวมันจะหิวกันนะ
เอานะเอานะเอาให้เต็มที่นะนี่คือรายการอ่าผีที่เล่าเรื่องอาหารได้นิดหน่อยเอ้ยรายการอาหารที่เล่าเรื่องผีได้นิดหน่อย
อ๋อ โอเคครับ
อืมอืม
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวครับเอ่อเตี๋ยวไก่
ครับ
อยู่ซอยบ่อนไก่ครับถ้าใคร
อืม
มีโอกาสแวะเวียนไปแถวนั้นก็ลองเข้าไปชิมดูอยู่หน้าสาธารณสุขเลยครับ
อืม อืมชื่อร้านว่า
เตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวตะบะแตก
อือหือแค่พูดตอนนี้นะทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
ครับผม
อยู่หน้าสาธารณสุขตรงแถวบ่อนไก่
อ่าซอยบ่อนไก่เลยฮะ
อือหือโอเคโอเคอ่ะขอให้ชาวแก๊ง The Ghoster ไปอุดหนุนกันเยอะๆคุณเซเว่น
ครับใครแวะเวียนไปก็ลองไปชิมดูครับมันมันจะอร่อยหน่อยอ่ะ
อ่านี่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 ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่มันจะอร่อยหน่อย
ครับ <laughs> ครับผม
เอ้ยแต่ผมอยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เขาอร่อยจริง
ครับ
อ่าผมเคยมีโอกาสกินครั้งหนึ่งแล้ว
ขอบคุณมากครับ ครับ
<laughs> เขาขายกลางวันเขาไม่ยอมขายกลางคืนแล้วขายกลางคืนนะโอ้โหจะสั่งมากินเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปส่งถึงที่ได้เหมือนเดิม
เออ อะไรนะอุดหนุนดีกว่าโอเคคุณเซเว่นขอบคุณมากๆเลย
ครับ โอ้ลืมไปก่อนจากไปนะครับ
เชิญเชิญ
คือมันมีเพื่อนผมเนี่ยมันไปเปิดร้านแล้วก็เด็กเด็กที่ร้านเนี่ย
อืม อืม
มัน โหติดเดอะโกสกันทั้งร้านเลยทีนี้เด็กเสิร์ฟที่ร้าน
ครับครับครับ อืม
ก็ขอทักทายหน่อยแล้วกันนะไอ้เด็กน้องๆร้านออไทม์แล้วกันนะครับสวัสดีนะเจอกันใหม่นะน้องๆ
เชิญเชิญเชิญ ครับ อืม ครับผม
ครับแค่นี้แหละครับ
ได้ครับอ่ะก่อนไปสโลแกนเชิญ
รวยรอดปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับทุกท่านครับ
เช่นเช่นเดียวกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ